สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมก็ได้พัสดุจากร้าน
ดู
seiyashop.com นะคะ
ทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
แกะแล้วค่ะ
เฌอแตมอยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร
มันจะเป็นของเล่น
หรอ ใช่เหรอ
มันจะเป็นไม่มีของเล่นกองนะคะ มันไม่แกะ เลยก็ค่ะ ทีนี้มันมีอะไรก็ พี่ก็แค่นี้ ของคุณเลย
โอ้
เสีย คุณนี่
เปิดมาก็เจอกระดาษโน้ตนะคะ ตรุษจีนทั้งที seiyashop.com ขอมอบอั่งเปาซองหนาๆมาให้นะอีอี
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่อะไรอ่ะ
อั่งเปาลูกอั่งเปาที่เขาไว้แจกกันเวลาตรุษจีนไงโอ้เยอะแยะเลย อ่ะ มีกี่ซองสิ
กินได้ หนูนี่นะคะ
7 ซองเขียนว่า
ก็ แบบนี้
Seiya Shop นะคะขอบคุณนะคะ
เอ็นทำไมคะฟอน
ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้
นี่นะ
แต่
ร้าน seiyashop.com ส่งมาให้นะคะ 7 อันใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะแจกน้องๆนะ
แล้วก็ เป็นแล้วก็
ก็ต้องขอบคุณร้าน seiyashop.com ด้วยนะคะที่ส่งมา
ในตัวกันนะจ๊ะ
ให้เราได้แจกน้องๆนะแม่แจก6 อันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวกัน1อันว่ามันคืออะไร
มันกิน
โหแจกอั่งเปากันเลยอะ ติดมาสนิทเลยนะคะแม่ตัดเลย
ติดมาอย่างนี้นะคะ วันนี้ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะวันนี้ที่
อ่ะ
เอวแค่หลังมา
นี่
แค่กับนาง
ในซองอั่งเปาก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะเป็นเงินขนมกระดาษคือขนมกระดาษที่เป็นรูปแบงค์นั่นเอง Monster Euro Monster Money มาเรามาแกะ ชิม ขนมกระดาษรูปเงินกันเลย นี่ขนมกระดาษลูก
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ค่ะอันนี้เป็นใบละ500นะมีสีอะไรมั่ง ชมพูกับสีเหลืองมีสีฟ้าด้วย อาเฌอแตมชิมสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
เป็นไงคะ แม่ชิม
ต้องแปะยังไงอ่ะ
ลองแปะสิเดี๋ยวลองแปะสิมีลายติดไหม แปะไปก่อน แล้วดิสิ ฟ้าฟ้าแต่ยังไม่เป็นลายนะ
นะคะ
ก็เป็นขนมกระดาษนะคะหักเปาะแปะเปาะแปะเลย อร่อยค่ะหอมๆหวานนิดๆต้องแปะแปะเหรอ
มันต้องแบะ
หอมหอมหวานนิดๆค่ะ งั้นอั่งเปาที่เราจะแจกกันอีก6ซองก็เป็นขนมกระดาษนะคะเดี๋ยวมาฟังกติกากันค่ะตอนนี้ก็ใกล้ตรุษจีนกันแล้วนะคะแม่ก็เลยถือว่ากิจกรรมนี้นะเป็นการแจกอั่งเปาของแม่ปูเป้กับร้านเซย่าช็อปนะคะแจกร่วมกันค่ะ
เริ่ม
น้องๆที่อยากจะได้อั่งเปานี้นะก็คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยค่ะว่า
นั่น
เงินแต๊ะเอียที่ได้จากตรุษจีนน้องๆมีแผนที่จะเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่จะสุ่มจับผู้โชคดีทั้ง6คนมอบอั่งเปาให้ค่ะเริ่มเล่นกันได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่7กุมภาพันธ์ 2559 แม่จะประกาศผลวันที่10กุมภาพันธ์ 2559 นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้กับ Instagram แม่ปูเป้นะคะ
นะ
แล้วก็กด Subscribe Channel นี้ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาแจกอะไรกันบ่อยๆค่ะ
ตา
จ้า สำหรับวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย หนูจะดูดูดู นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ